ชิวชิว
วันนี้มีใครมากี่โมงกันบ้างครับ
ตีห้า ตีสาม ตีห้าตีห้า
ทำไมเรียกหกหกโมงเย็นเลยครับ
มากี่โมง
Sweet Sundown ไม่ใช่
หกโมงเย็น
Sweet Sunrise นะครับผม ตอนนี้มากี่โมงครับ
ตอนนี้มากี่โมงหกโมงเช้า
ตีหนึ่งเหรอฮะ
ตีสามอ๋อแปดโมง
หนึ่งหนึ่ง อ๋อรอ หลายคำตอบมากครับผมถ้าเกิดเป็น ถ้าเป็นคำตอบมาตอนนั้นก็จะแบบสิบแล้วก็
ห้าเนี้ยคือไม่ได้มาปะ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ได้มาดูงานนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เช้า นะ ผู้ชมแถวหน้านะครับก็ ขอบคุณความตั้งใจทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้ชมแถวหลังนะครับที่ตามมาไม่ทันก็ ไม่เป็นไรครับเราจะส่งพลังถึงกันครับ เราจะส่งพลังถึงกัน
ถ้ามีวันนี้เดี๋ยว JACKIE จะโดดลงไปนะโดดโดดลงไป
คุณจะพร้อมรับผมไหมครับ
แล้วคือเล่นต่อนะไม่ใช่จะไม่เล่นต่อ อะไรเหนื่อยแล้วครับ ขอยังเหรอ
ยังยังนี่นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเราห้ามเหนื่อยนะ
อยาก อยากรู้ผมอยากรู้ว่าแต่ละคนมาจากไหนกันบ้างครับ ไม่เอาไม่ตอบว่าบ้านนะแบบแบบว่าแบบมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยใครใครมาจากต่างจังหวัดบ้างนะขอดูมือหน่อยครับ
โอ้
มากันเยอะมาก
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณที่ดูมาหาพวกเราในวันครบรอบของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับผม ผมกำลังต่อสายตาครับคุณผมสายตาสั้นผม ได้พยายามเพ่งอยู่นะครับ
อ่ะโอเค ต่อมานะครับ
ครับ
เป็นช่วง
ช่วงอะไรครับ
serious talking
อ่าซีเรียส
talking อ่า ทุกคนพร้อมจะซีเรียสไปกับผมไหมครับผมจะทำหน้าจริงจังนะครับตอนพูด อ่า
คือ
พี่เชษดนตรีบิวใช่ไหม พี่เชษทำได้
อะไรนะ
พี่เชษทำได้
ไม่
จริงจังก่อนจริงจัง
จริงจังก่อนทำจริงจังเสร็จแล้วไปไปอยู่ข้างหลังหน่อยเรียกเดินไปเลยเจอกัน
ก็ เอาจริงวันนี้ก็เป็นวันครบรอบของพวกเรา TRINITY แล้วก็ พี่ๆ Twilight ทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว Twilight ทุกคน มันไม่ใช่แค่วันของพวกเรา มันคือวันของทุกๆคนจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ มาแล้วก็ ให้ความสนุก กับทุกๆคนให้กับพวกเรา ไม่ใช่
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้
เออใช่ขอบคุณที่ <laughs> จบซิงไหมจบซิงไหมเอาไปเอาไป
สองครับ take สอง
คัดคัดคัด
แจ็คกี้คิวหก TRINITY Talk TRINITY Talk take สอง
เย่
Action
กำลังมาแล้วนะน้ำตากำลังมาแล้ว
อ่า
พูดผิด
พูดถึงการครบรอบสามปีของ TRINITY Action
ตอนนี้ก็ขอบคุณ Twilight ทุกๆคนที่ อันนี้จริงจังแหละจริงจังก็
เขารู้แล้วว่าจริงจังพูดไปเลย
ขอบคุณที่ support นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่รักพวกเราจริงๆแล้วก็ เหมือนคอยทำให้ TRINITY ยังเป็น TRINITY ทุกวันนี้ได้
คมเลยอะ แล้วเปิดคนแรกด้วยคือดาวนาย
สุดยอดมากแจ็คกี้
ต้องต้องตอบตามอันนี้ป่ะ เห็นด้วยกับแจ็คกี้ครับ
ไม่ใช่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 
ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ ยังอยู่กับพวกเรายังคอยมาแบบเนี่ยตามถ่ายวิดีโอถือป้ายพวกเรา เอ่อคอยโบกแท่งไฟนะครับผมหรือว่า หลายคนที่มาดูครั้งแรก ก็จริงๆก็อยากขอบคุณที่ทุกคนที่อยู่ณตรงนี้นะครับผม แล้วพวกเรา TRINITY เราเรียกว่าอะไรเรายินดีเราเรายินดีที่ทุกคนเข้ามา ทุกคนผ่านไป แต่ว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับผม ก็ ก็ พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับทุกคน เพื่ออนาคตที่ดี เดี๋ยวจบแบบอันนี้ป่ะเพื่ออนาคตที่ดีของพวกเรา
อันนี้คือตาผมปะ
ใช่ใช่
ใช่
โอเค ก็วันนี้ก็เป็นวัน ครบรอบสามปีนะมันอาจจะฟังดูเหมือนเป็น ช่วงเวลาที่นานมากๆสามปีนะแต่ว่าสำหรับ พวกเราแล้ว มันเร็วมากๆเลย ก็
ฮึบก่อนฮึบเยอะ
ก็อยากขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ ไม่ว่าเวลามันผ่านไปนานสักแค่ไหนอะทุกคนยังคงแบบ รอเรา คอย support เราในทุกๆครั้งที่แบบ เราปล่อยผลงานอะไรออกมา ก็รู้สึกว่าถ้าในวันนี้พวกเราไม่มีทุกคนนะ มันก็คงไม่มีพวกเรา TRINITY ครับ ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันดีๆ ที่ทำให้พวกเราแบบ ตั้งใจทำผลงานที่มันแบบดีออกมาเสมอ ขอบคุณที่ อยู่ตรงนี้ให้พวกเราได้สู้ต่อ แล้วก็ตราบใดที่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้ พวกผมก็จะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ เป็น feeling ที่แบบไม่ได้ expect อะ
แต่สุดท้ายอยากจะบอกว่า ผมขอพูดแล้วกัน ว่า รักบอยรักทุกคนครับ แล้วก็ รักพี่ๆด้วยครับ
เอาร้องเพลงไงต่อนะ มาขนาดนี้ร้องเพลงไงต่อนะ
กอดกอดทุกคนกอดกันทุกคนกอดกัน